<coughs> อัดยัง อัดยัง อัดแล้วสินะ ก็กราบสวัสดีทุกคนเข้ามารับชมคลิปผมเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม เค อาร์ เอฟ ยู เช่นเดิม เฮ้ยนะครับเราอยู่กันในเกม Big Hunter นะฮะ ใช่ครับมันคือเกมที่ไอ้ง่อยๆนี่มันจะโยนหอกไปมาใส่ซักชวักชวักชวักนะฮะ ใช่ประมาณนั่นแหละ เกมนี้ไม่เคยเคยเล่นบ้าง ผมว่าเคยนะ อุ๊ยกดไม่ โทรศัพท์มันก็อาช้าๆหน่อยนะเพราะมันเป็นโทรศัพท์รุ่นนี้ไม่ค่อยดีนะ เออใช่ หลุด กูว่าละ ตะกี้ก็ได้เกิดเอ่อปรากฏการณ์แปลกใหม่นะครับคือว่ามันหลุด นั่นเอง ใช่ ใช่ละมันหลุด ไม่เป็นไรฮะเราเข้าเกมใหม่ได้
ใช้บริการนี้ กรุณาเติมเงินก่อนทำรายการใหม่ค่ะ
สามวิ ช้าง จัดไปหนอกับช้างฮะ ล็อกไอล็อกไออะไรไม่รู้อ่านไม่เป็น ไม่ใช่ดิอ่านได้แต่แปลไม่ได้ เอ่ออ่านเป็นนะแต่แปลไม่เป็นใช่แล้วคือไอ้เปียกนี่ ไม่รู้ดิที่กูเปลี่ยนเกมไง no กดอะไรขึ้น กดคือถอยหลัง โยนหอกเออเออเคยเล่น อืมโดดโดดหัวคูณสาม วันที่หนึ่ง ว้าวทุกคน นี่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  เฮ้ย เฮ้ยมันมีเวลาเหรอ มาดิไม่กลัว ตายอะไรตื่นวะ ไม่เป็นไร โย โย ด้านหนึ่งผ่านไปอย่างง่ายได้พบกับเงินอีก ร้อยสิบบาท ไม่ใช่เงินนี่มันอะไรวะมันงา งาช้างใช่ปะ ยกอืมเอา ไอ้ควายสมหน้าควาย ตืดตืดตืดอะไรวะแป๊บหนึ่งคนผมแก้อะไรตืด อ่ะทุกคนผมลองแก้ละ เอาละสู้กับช้างต่อฮะมันจะน่าเบื่อปะวะ สู้กับช้างตัวเดียวที่เลือดเยอะชิบหาย ว้าว หนึ่งนาทีหนึ่งนาที ไม่ใช่หนึ่งนาทีดิไอ้มัก ตายยากกว่ามึงอะ ตายยากตายยาก ตายยากเหรอตายยากเหรอ ถ้าถ้าอีกแล้วอ่ะ เป็นอะไรเนี่ยทุกครั้งที่แบบเราชนะด่านนะมันก็จะ ตืดไปเลยไปเชี่ยอะไรไม่รู้ ไอ้ damage สามสิบหก เพราะว่าเราเปลี่ยนดีกว่านะ หินเนาะหินสิบห้า สามพันแพง ยี่สิบสองพัน มันสามอันนี้ก็ไม่แย่นะ สามพัน จะเสี่ยงไม่เอา อันนี้คุณในอะไรวะ โอล็อกสเปซคืออะไรไม่รู้แต่ตอนนี้เราใช้ เอ่อ normal spear ดูเบอร์ดูเบอะไรไม่รู้ เราใช้ต่อไปนะดี ด้านสี่ สามเนี่ยสอง มามา ใครบอกไอเกมไม่เล่นยากนะ นี่นี่ จุ่ม จุ่ม อ้าวแล้วนะทุกคนไอเกมนี่ โคตรเล่นนะมัน คนดูผมไม่รู้นะมันจะน่าเบื่อหรือเปล่า ปักเข้าคอสี่สิบ อีกแล้ว ตืดอีกแล้วเป็นอะไร เฮ้ยคราวนี้เป็นหอกไม่จับเวลา เนี่ยทุกคนไปเชียร์แล้วมันตืดตืดตืดแล้วก็ตืด อืม อืมเราก็เล่นต่อไปเลยนะ เล่นต่อไปแบบชิวๆชิวๆเอาละฮะ มันจะไม่มีคอนเทนต์สิฮะถ้าเราไม่ตาย อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยเสร็จกูดีเสร็จกูดี เอาละคราวนี้มันจะล็อกเสียงดู เอากะจะให้มันเข้าสิบ ยี่สิบเฉยเลยอ่ะ เอาละฮะพูดมาถึงปลานี่อะไร ว้าวทุกคนโฆษณา ว้าวใครมาเนี่ย no เกลียดโฆษณาพูดมาถึงปลานี้นะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามและก็กดไลค์นะ กดซะ อ๋อแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะฮะใช่นะฮะในกลุ่มนั่นแหละ ในกลุ่มเฟซของคุณเลยนะฮะแชร์ไปฮะมันไม่มีไม่มีค่าไม่มีคุณไม่ต้องจ่ายเงินฮะถ้าคุณจะแชร์มันแชร์ฟรีอยู่แล้วฮะ หกสิบ yes ชนะ ว้าว โคตรเปียกหน้าไอ้เปียกโคตรเกลียดหน้าไอ้เปียกเลย มีอะไรราคาสักสองพันป่าวะ เอาละนะ ซุ่ม ยี่สิบ แต่สองพันไม่คุ้มฮะ ไม่คุ้มอย่างแรงสามพัน ได้ไหมคะห้ามะพร้าวมาอันอันอันนี้ดิ อะไร ห้าพัน เคลเคลสามสิบอ่ะสองพันหุ้ยเคลดี กูชอบเราซื้อเคลเลยฮะ ชื่อบอกไม่เชื่อเลยวะ เออสะปินไม่ใช่สิมันซื้อ ซิเคลซิเค ซิเค
ขอโทษค่ะ จำนวนค่าโทรคงเหลือของคุณไม่พอสำหรับใช้บริการนี้ กรุณาเติมเงินก่อนทำรายการใหม่ค่ะ
เอ้ยชนะ ไม่ใช่ชนะดิ แปลว่าถ้าเราเอาไอ้เฮียนลงแปลว่าเราเอาไอ้นั่นลงได้ช้างก็ เคียวมาเคียวเคียว อุ้ยทุกคนโดนยากมาก ชวัก หนึ่งสี่สิบห้าสิบสามสิบห้าไม่โดน มายกยก สามสิบเต็มเต็มง่วงเจ็บนะนั่น สิบห้าเอาละเหลือแค่เจ็ดห้าสิบ จะดีใจเลยปะ เออมันไม่ค่อยมีคอนเทนต์เลยว้ย ผ่านไปแปดวันทุกคน อุ๊ย เอาละเราผมว่านะผมว่านะฮะคอนเทนต์ที่ผมตามหามาแล้วความยากไงล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ฮะไม่เราจะไม่ตาย อุ๊ยเกือบโดนหลายครั้งแล้วอุ๊ยหัว ไม่ เออ เต็มเต็ม เอาละฮะอุ้ยความยากไปแล้วอ่ะ ยี่สิบห้า ร้อยสิบ โอ้ทุกคน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกูถ่ายกูถ่าย ถ่าย โอ้ทุกคน ถ่ายไม่ทัน กะจะกะจะถ่ายแบบถ่ายไม่ทันอุ้ยเหี้ยนี่ยาก ยากจริง อุ้ย โดนไม่โดน ยากมากทุกคนอันเนี้ย ปุ๊บร้อยไอ้เหี้ยโคตรแรง โดนโดนไม่โดนฮะไม่โดนไม่โดน อย่าถอยหลังดิ เอ้ย จุ๊บเต็มเต็มฮะแค่นี้เราก็สิบอันนี้เราต้องข้ามให้ได้นะเพราะเรือมันเหลือสองร้อย สามสิบสิบห้า ทุกคนกลัวแพ้มากเราแพ้เราไม่เล่นใหม่นะเว้ย อีกห้า สี่สิบห้าอีกนัดเดียว เราพลาดไม่ได้แล้วทุกคนครั้งเนี้ย กูเกือบแพ้ ไม่ เกือบแพ้ทุกคน เอาละฮะตอนนี้นะเราอยู่ในด่านสิบนะชนะด่านสิบได้ ถ้าชนะด่านสิบได้ผมก็จะหยุดแล้วนะ แล้วก็เอาคลิปนี้ไปลงนะฮะ อุ้ยเมื่อกี้ช้างนอนแบะแห่งเลย อยากได้รูปอันนั้นอะ เอ้ยไอ้กันหนึ่งใต้งาโคตรยากเอ้ย โดน ไอ้ใต้งาเนี่ยอุ้ย มาเปิดแบบนี้เปิดแบบ จะตายจะตาย ไม่ฮะช้างที่มันตายฮะแล้วเราไม่ทำ โดนโดนเถอะกูขอร้องโดนไอ้เถอะอุ้ย จบ จบ